สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่ง NKR 6ล้อสั้นเนาะค่ะคันนี้เนาะค่ะเนาะ มาเจ้าของเพิ่นอยู่ไสมานี่พ่อใหญ่มานี่ อ่ะ
สวัสดีครับ ว่า
มาเบิ่งรถมาเบิ่งรถค่ะ
ฝนตกลิ้นแสงแสะแสงแสะคือดีแท้แก
ดีแล้วเนาะ
ฝนตกลิ้นแสงแสะบ่ต้องทายดอก <laughs> ในห้องข่อยเปิดแอร์เย็นดีแท้ๆ
โอ้ย สิมาเปิดหยังยามนี่ฮะ
<laughs> เอาวางได้ก่อนมือนี้วางได้ก่อน
สิมาเบิ่งรถ
ดิ เอา อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันั้
นี่คันหกล้อส นๆนี่
นะครับอัปเดตให้พี่น้องน้ำกันเคยนำเสนอไปรอบหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับเอามือนี้นะครับนำเสนออีกเกียร์จะเป็นอะไรไป
ค่ะ บางที่ก็บ่ทันได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะ
นะครับ บางที่พี่น้องอาจจะบ่ทันได้เห็นเดี๋ยว ขออนุญาตเดี๋ยวถอยออกไปผมแก่งๆจังหน่อยเนาะ
เอาถอยก็ถอยติล่ะ
ถอยเอา
ให้เพิ่นถอยไปจะเข้ากัน
แก่ง ตรงนี้มันมืด
เข้มๆออกแล้วลูก มาพี่มาพี่มา ถอยเลยค่ะ อ่ะมันนี้จังแจ้งบัดนี้
มานี่แจ้งๆมันบ่
แจ้งอยู่
ครับพี่น้องกับ Isuzu นะครับเป็นตัว6ล้อไส้มินิมินินะครับเด้อนะครับไส้มินิกระทัดรัดกระทัดรัดครับพี่น้องกับ NKR ตัว 88 แรงม้านะครับเป็นตัว 88 แรงม้านะครับพี่น้องนะครับ ใส่งานอเนกประสงค์ครับพี่น้องนะครับรถคันนี้นะครับสิพาเมียออกไปออกลูกก็ได้นะครับพาแม่เฒ่าไปหาหมอก็ได้แก้มันแก้อ้อย นะครับแก้ปอลงน้ำก็ได้นะครับว่าผิดกฎนักกีฬาเอา
ได้เมิดนะคะ
ไม่ยังนี่ <laughs> ลูกน้องคอย
โอ้ ย
นะครับ
ลูกน้องหลาย
รถคันนี้นะครับโกตุกเปิดในราคานะครับบอกให้พี่ให้น้องได้ฟังก่อนในราคา 180,000 บาทครับพี่น้องนะครับ 180,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถเราจะพูดคุยต่อรองกันได้คือเก่านะครับสีเดิมนะครับ
ค่ะ
เป็นสีเดิมตลอดคันนะครับพี่น้องนะครับเกิดเป็นรถมาไม่เคยสีเถื่อนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับจากสารคามบ้านโกตุกเองนะครับ
ค่ะ
เป็นรถตำบลเดียวกันกับโกตุกแต่คนละหมู่บ้านครับพี่น้อง
รถสารคามเนาะค่ะเนาะ
นะครับรถสารคามนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องมาเบิ่งน้ำกันนะครับเอามือบีบดิบุบบับบุบบับ นะประมาณนี้ นะครับ พร้อมใช้งานนะครับมีคอกเสริมคางนะครับเป็นคอกไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับพี่น้องนะครับเป็นยางนะครับเป็นยาง750นะครับเป็นยาง750นะครับเป็นยาง750ขอบ15นะครับตัวนี้เป็นขอบ15นะเอาเข้าไปข้างในน้ำกันครับพี่น้องนะครับ
เบิ่งข้างในก่อน
รถคันนี้จดทะเบียนครั้งแรก 2537 นะครับ37ถึง38นี่แหละครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับบ่เคยเห็นสีสันวันนะบ่เคยเห็นจักเทือครับพี่น้องนะครับ ข้างในยังอยู่ครบนะครับอยู่ครบนะครับเปิดให้พี่น้องได้เห็นน้ำจังสี่
เปิด
นี่นะครับบ่มีผุนะครับบ่มีผุมีพังนะครับรอยยังเหมือนเดิมนะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับเบาะบ่ได้ขาดนะครับพี่น้องแต่ว่าอุ้ยแม่งมีมาหลายแท้แต่ว่าผ่าบักอันกันควมพอหนูเขาไปยองห้องข่อยหนูไปกัดด้วยนั่น นะครับตรงแต่แสแม่งมีแตกจนๆแม่งมีขึ้นหลายแถววะ
หนูหลาย หนูหลายหนูหลาย
ฮะนี่แหล้วเนี่ยแนวข่อยขี่คันลกกาย่ำลกกาแม่งมีตอมขาข่อยมันสร้างหลายนี่ตอมหูไหม
ฝนสิตก ตอมหูบ่แม่นตอมขา
ตอมหู
<laughs> เจ้าละเว้าผิดเนาะค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับใช้แบต1ลูกนะครับใช้ไฟ12โวลต์นะครับเป็นใส่แบตคัสซี่เนี่ยครับ
แม่น ค่ะค่ะ คัสซี่
บ่มีแนวเปรียบนะครับสวยมากใช้คำว่าสวยมากนะครับคัสซี่ใช้คำว่าสวยมากแต่ว่ายางนี่บ่สวยปานใดครับพี่น้อง ยางไม่สวยปานใดยางรถพวกนี้มันบ่แพงดอกบ่ต้องไปซีเรียสนะครับยางบ่แพงยางบ่แพงนะครับ
จ้ะต้อง ไปใส่ก็ไปเปลี่ยนเอานะคะเนาะ
กระบะไม่มีรอยผุนะครับกระบะบ่มีห้อยผุนะครับพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งว่าเป็นสังเกตซะก่อน
ทางนี้ดู
นะครับดูมาเป็นพอเป็นสังเกตสักก้อนประมาณนี้นะครับกับประมาณนี้เป็นคอกไม้ประดูพื้นไม้ครับพี่น้อง
ประมาณนี้นะคะ ความสูงก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ผู้ใดหาอยู่ก็แวะมาเบิ่งได้กับเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ
นะครับ นะครับ
นี่ค่ะ
เดิมๆนะครับเดิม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 นะครับ
พื้นก็บ่ทันได้กวาดให้เด้อค่ะเด้อพื้นก็รกๆจักหน่อย
เอา นะครับให้พี่น้องได้เห็นสำนีสกอนมาเบิ่งคันนี้น้ำกัน คันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นนะครับ Isuzu NKR คือกันเป็นตัว110แรงเครื่อง CBE 1นะครับเป็นเครื่อง CBE 1นะครับนำเสนอให้พี่น้อง
อืมค่ะ
นะครับกระบะบ่ค่อยงาม นะครับกระบะบ่ค่อยสวยปานใดนะครับคอกกระบะบ่
คอก คอกกระบะบ่สวย
ค่อยสวยปานใดแต่ว่าถ้า บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงอีก2มื้อโกตุกสิขึ้นลูกไม่นะครับขึ้นกระบะลูกไม่ให้
ขึ้นกระบะให้ใหม่แม่นบ่ค่ะ
นะครับมีอยู่แล้วนะครับกระบะเขามีอยู่แล้วนะครับกระบะคอกเขามีอยู่แล้วเขาสิขึ้นลูกไม่ให้พี่น้องงามๆครับพี่น้อง
อ๋อ ให้งามๆนะคะเนาะ
นะครับ ถอดไว้แล้วนะครับคือตัวนี้มันเป็นหยังคือว่ามันบ่งามมาเจ นะครับพื้นรถเพิ่นไปแลนก่อสร้างครับพี่น้องรถไปแลนก่อสร้างพื้นมันก็บ่ค่อยงามปานใดนะครับไอตัวคอกตัวนี้มันเป็นคอกรถโดยสารเก่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับคอกรถโดยสารเก่านะครับก็
เพิ่นบ่ได้เปลี่ยนออกนะคะเนาะเพิ่นก็เอาใส่ของเดิมเลยเนาะ
อยู่ประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวจังไดโกตุกสิเปลี่ยนให้นะครับมืออื่นมือนี่แหละ
เอาไปเบิ่งทางหน้าดู
นะครับ มาเบิ่งทางหน้าน้ำกันครับพี่น้อง
ด้านหน้าเป็นหัวการ์ตูนบ่ค่ะ
ว่าการ์ตูนยังบ่ทันได้เก็บรายละเอียดที่ยังทั้งสิ้น นะครับยังไม่ได้เก็บรายละเอียดคัสซี่งามโพด
คัสซี่ คัสซี่งามอยู่ค่ะพี่น้อง
นะครับคัสซี่งามนะครับพี่น้องนะครับคัสซี่สวยๆโอ้ยหมวกข่อยว่ามันไปใส่มาอยู่นี่ติโอ้ยมันคือบ่บอกบ่จ๋าเนี่ยวะ
ข้อยว่าเจ้าซื้อใหม่ได้ละมั้ง
<laughs> นี่นะครับพี่น้องนะครับก็ได้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ
อ่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้นะครับ
ข้างในเพิ่น
เครื่องนี่ยังสตาร์ทบ่ได้เพราะว่าแบตอ่อน แบต
กำลังชาร์จแบตอยู่เด้อค่ะเด้อชาร์จแบตต้องชาร์จแบตก่อนนะคะ
<laughs> ต้องชาร์จแบตสักก่อนนะครับพี่น้องนะครับ
ท่านได้ทำความสะอาดคือกันนะคะ
ก็ เดี๋ยวท่านทำความสะอาดท่านได้เก็บรายละเอียดที่อย่างเลยนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์สวยมาก
ยางกับประมาณนี้นะคะ
นะครับเครื่องดีเครื่องดีนะครับพี่น้องคือมือนี้ให้เบิ่งในภาพร่วมกันสักก่อนนะครับรถอยู่ในสังกัดของเฮานะครับมืออื่นก็สิเข้ามาอีก
ค่ะ อืม
นะครับมืออื่นก็สิเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนะครับเป็น115แรงตัวยาวพิเศษ
ค่ะ
นะครับสิเข้ามาอีกขั้นหนึ่งมืออื่นนะครับคือรถช่วงนี้ก็เขาออกอยู่เลยบางทีก็บ่ได้นำเสนอพี่น้องถามไทยกันเขามาเอาช่วงนี้รถคือสีเงียบๆนะครับก็คือว่าบางเทียบางที่บ่ได้เข้าบ้านบ่ได้เข้าบ้านนะครับรถบ่ได้เข้าบ้านนะครับโกตุกอะ
ค่ะ อืม
จบกันกลางทางก็คือจบกันไปเลย
แล้วคันนี้เปิดเท่าไหร่กับปานี่
ขั้นนี้ โกตุขออยู่200,000 บาท นะครับ200,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง
200,000ติค่ะ
200,000นะครับ 200,000 บาทนะครับพี่น้องแล้วก็สิขึ้นข้อไข่ไหมนะครับสีเซกระบะข้อไข่ไหมโกตุกเปิดอยู่200,000
อ๋อค่ะ ค่ะ
บาทนะครับ
200,000ถ้วนนะคะ
200,000ส่วน <coughs> คุยกันได้อีกครับพี่น้อง
มี จ้ามีขอกให้ไหมพร้อมนะคะ
ภาษี นะครับ30 กันยายน 2566 ตัวนี้นะ
อืม
ขั้นนั้นเป็นแกงหม้อเจ็ดเก่านะครับ
จ้ะ
ราคาบ่ได้หนีกันหลายครับ110กับ100กับ88นะครับพี่น้องเป็นผู้บริโภคนะครับพี่น้องเรียกไส้เรียกเบิ้งเอานะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมาภาพรวมแน่ ค่ะสนใจ
มันถือกับใส่งานเฮามันถือกับ
ก็แวะมาเบิ่งน้ำเพลินนะคะเด้อ
นะครับมันถือกับใส่งานของเฮากับพี่น้องก็เรียกไส้
งามๆค่ะงามๆ
เรียกหากันได้ นะครับ
ประมาณนี้เลยค่ะ 110 แรงนะคะ
กับประมาณนี้นะครับขอกบ่งามครับพี่น้องขอกบ่งามนะครับขอกบ่งามขอกบ่งามนะครับ
เครื่อง 110ยาว
ขอก เครื่อง110เครื่องเก็ม
4 เมตร 30แล้วค่ะเนาะ
ภาษีบ่ขาดครับ
ค่ะคันนี้
ตอนขั้นนั้นแกงหม้อเก็ตเก่าแล้ว
คันนี้ คันนี้เพิ่นเปิด200,000นะคะต่อรองได้คือเก่าจ้า
เปิด 200,000ซื้อข่อยกี่ขั้นเปิดไปมันตะกี้เปิด200,000กว่าบุละขั้นเว้ากว่าไปกับมาต่อข่อยก็สิลดให้คือเขา
เพิ่นเว้าง่ายอยู่ค่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
<coughs> บ่ยากนะครับปันพี่ปันน้องปันกันไปใส่ครับพี่น้อง นะครับปันกันไปใส่บ่ได้ยากจากเม็ดครับ
NKR 110 แรงแล้วก็
เปิดไปหลายกับต่อกันก็คือเขาคันเว้าคันจากันหลายเที่ยเปิดบ่หลายขายบ่แพงครับพี่น้อง
NKR เครื่อง 88 นะคะ สนใจก็แวะมาเบิ่งได้นะคะเนาะ
นะครับเปิดกันบ่หลายขายบ่แพงรถเฮาก็ยังอีกหลายคันนี่
อยู่บ้านใดกับป้านี่
นะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
มหาสารคามนะคะ
นะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันกันยังอีกหลายคันอยู่นะครับพี่น้องกับมีให้เรียก
เบอร์โทรเดะเบอร์โทรเดะป้า
นะครับ เบอร์โทร 0854468176 ครับ 0854468176 ครับพี่น้อง
ค่ะเอายางมาทางนี้
นะครับให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันนะครับรถกสิเข้ามาเรื่อยๆนะครับกสิมีให้พ่อให้ได้เบิ้งได้แย่งกัน
เข้ามาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็น คันนี้ก็เป็น
นะครับพ่อให้ได้เบิ้ง
NKR 110คือกันจ้ะ
นะครับ NKR เป็นคอกโดยสารนะครับเป็นคอกโดยสารนะครับ
คอกโดยสารพร้อมใส่คือกันค่ะคันนี้เนาะ
ความใส่นะครับข้างหลังเป็น NP 120นะครับ กับมีพ่อได้
สวยๆนะคะเนาะ
นะครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องได้เห็นน้ำกันเรื่อยๆนี่หยังเกียนี่
ของใช้ของใช้ อหย่างอัน
โอ้สิ่งกระต่ายข่อยตัวเนี่ย
สิ่งกระต่ายค่ะนั่นก็สิ่งกระต่าย
โอ้มึงเซ็ตกูและบาดกระต่ายซุ่มไม่กินเขากว่า
<laughs> สิบ่บาปติปะเจ้า
ไอ้
ค่อยว่าสิบาปเด้อ
ไม่กินเขาข่อยไม่ย่านบาปเลยไม่กินเขาข่อย
เหลือตนมันให้มันกินน้ำแหน่
โอ้ยเนาะบ่ได้มาไถหุ่นซอยกูไหม เออ
เลยต้นสัตว์เอ้
นี่แหละแต่ว่า
ยเนาะ
สิ่งกระต่ายแต่ว่าสั่งซื้อในลาซาด้าพุ่นเด้อเนี่ย
เออ
นี่เราผู้ใดอยากกินลาบกระต่ายมาหาข่อยนะเดี๋ยวข่อยอีกสองมื้อข่อยแล้วธุระมื้ออื่นข่อยติดธุระมื้อฮื้อนะครับข่อยสิส่วนหมู่มาเลยกระต่ายผู้ใดอยากกินลาบกระต่ายมาหาโกตุกเลยครับพี่น้องนะครับหัวหน้าโกตุก
เพิ่น เออ
มันลงมากินข้าว
เพิ่นเลยสั่งมาค่ะสั่งมา
สั่งอันนี้
เพิ่นมาส่งบ่หันล่ะค่ะนี่
นี่ละนี่ มาส่งมาหันมันบ่
แม่นค่ะ
เออนี่ละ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 มึงเจ็บกูบ่เนี่ย
ผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพร้อมใส่เด้อค่ะคันนี้เด้อ พร้อมใส่ทุกคันจ้ะพร้อมใส่ทุกคัน
พร้อมใช้ทุกคันครับพี่น้องรถอยู่นี่พร้อมใช้ทุกคันนะครับ
อันนี้จะเป็นรถโดยสารค่ะสวยๆ
ใช้งานได้จริงนะครับใส่งานได้จริงใช้งานได้จริงนะครับ
เป็นกระจกสไลด์เด้อค่ะคันนี้เด้อนี่ ยางดีค่ะสีสวยเหมือนกันค่ะ
ครับ ใช้ได้ใช้ได้คันนี้เก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็24นะคะป๋าเนาะ
โอ้ยอย่าเปิดหลายเลยคันล่าต่อ
เอาติ
เปิดตอนไหนก็มาลดมาได้ยากเรื่องราคาเปิดไฟก็เปิดไปซื้อดอกพี่น้องนะครับผู้เจ้าอยากปิดเนาะมาปิดกัน
เออมาเว้ากันได้ เว้ากันได้นะคะเนาะ
เรียงราคาเนี่ยบ่ต้องมาซีเรียสโอ้ยเพิ่นเปิดหลายเนี่ยอันนี้บ่ต้องไปซีเรียสเรียงราคาเนี่ยขายได้ขาย บ่ไว้แต่เฮ็ดแนวดอกบ่ไว้แต่เฮ็ดมุ่นดอกพี่น้อง
เออเพิ่นต่อรองกันได้อีกเด้อค่ะเด้อสุคันนะคะ
รถเนี่ย มันออกลูกว่าเป็นข่อยบ่ไว้โดนดอก
ต่อรองกันได้อีกสุคันค่ะเพิ่นเว้าง่ายคือหยังนี่
ต่อรองกันได้บ่ได้ยากเรื่องราคาผู้เจ้าบ่ต้องไปซีเรียสเรื่องราคานะครับโกตุกว่าเป็นคนยากนะครับขายได้ขาย
แม่นค่ะ เอาป๋าส่ำนี้ล่ะฉันสิไปเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ
เอา โอ้กูเลี้ยงใจน้ำคอนเทนต์คอนเทนต์
<laughs> ฉันล่ะ
น้ำยิ้วน้ำเล่ออย่างเขาตัวมูเจ้าเขาตัวมูเจ้ามูเจ้ายังไม่เห็น
อย่าเจ้าอย่าวางซั่น
เว้ยข่อยเห็นแต่หลายคนแล้วล่ะข่อยเห็นเศร้าเห็นหลายคนแล้ว
ข้อยสิไปเฮ็ดคอนเทนต์เนี่ยอ
สิกินเขาอยู่เห็นเจ้าของจังไม่ใช่ก็เอิ้นมาได้กินเขาว่าโอ้
ยู่หัวหน้าข่อยเนี่ย
เมียตังมูเจ้าเอาสำหรับมื้อนี้พอพี่พอน้องไว้ยังสนิทก็ว่าสวัสดีครับ
เอา สวัสดีค่ะทุกคน